สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับโปรแกรมในการนะฮะใช้มือถือสแกน Barcode นะครับแล้วข้อมูลที่เราสแกนเนี่ยวิ่งเข้ามาใน Excel ได้เลยนะครับเป็น add-in นะครับที่มีใน Excel แล้วก็สามารถลงเป็นแอปพลิเคชันในมือถือได้ด้วยนะครับโปรแกรมที่ว่านั้นก็คือ add-in นะครับที่ชื่อ scan-it นะฮะ เราโดยนะครับวิธีการก็คือนะครับถ้าสมมติเรามี Master นะครับเป็นสินค้าที่เป็นมีเราทำเป็น Barcode ไว้เนาะมี Barcode นะครับแล้วก็มีชื่อสินค้านะครับแล้วก็มีราคาขายแล้วสมมุติว่าเรามีการขายเกิดขึ้น เราต้องการเอามาออกใบเสร็จนะครับเราก็เอา Barcode มายิงได้เลยนะครับใส่จำนวนเสร็จปุ๊บออกมาเป็นใบเสร็จได้เลยนะครับทีนี้วิธีการติดตั้งทำยังไงนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่ Excel ก่อนนะครับโดยนะฮะไปที่นะครับ Developer นะครับถ้าใครยังไม่มีเมนู Developer นะครับให้ไปคลิกในบริเวณพื้นที่ว่างนะครับ สักที่หนึ่งนะฮะเสร็จแล้วนะครับให้มาสังเกตตรงนี้ Developer นะครับถ้ายังไม่มีเนี่ยมันจะยังไม่ถูกติ๊กถูกอยู่ตรง Developer ตรงนี้นะครับถ้าต้องการใช้ก็คือให้มาติ๊กถูกตรง Developer ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาละนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาคลิกที่ Developer นะฮะหลังจากนั้นก็คือมาคลิกที่ Add in นะครับหลังจากนั้นมาคลิกที่ Store นะครับแล้วเราก็จะ search นะครับคำว่า scan-it นะครับ S C A N I T นะครับ แล้วก็กด search ได้เลยนะฮะหลังจากนั้นปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เนาะมันก็คือจะชื่อ Mobile Data Collection นะครับให้เรากดที่ Add ได้เลยนะครับเสร็จแล้วกด Continue นะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาละนะครับ Add in ตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นมาละพร้อมใช้งานนะครับ ทีนี้วิธีการจะใช้นะครับก็คือให้เรากดตรง Add in ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ามันก็คือจะมาโผล่อยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับตรงนี้คือพยายามอย่าปิดนะครับเพราะว่าถ้าเราปิดนะครับเราเวลาเราสแกนจากมือถือมันข้อมูลที่เราสแกนเนี่ยมันจะไม่วิ่งนะครับเราต้องเปิดตัวนี้ไว้เสมอถ้าเราจะสแกนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปที่มือถือของเรานะฮะแล้วก็ไปลงแอปพลิเคชันที่ชื่อ scan-it เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราติดตั้งแอปพลิเคชันในมือถือเสร็จแล้วนะครับเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา เลือกที่ Connection นะครับเพื่อที่จะมาสแกนนะฮะบาร์โค้ดที่อยู่ที่หน้าจอ Excel นะครับในคอมพิวเตอร์ของเราเพื่อ sync ข้อมูลระหว่างกันนะครับ ถ้าเราไม่สแกนตรงนี้นะครับไม่เชื่อมต่อระหว่างมือถือกับโปรแกรม Excel นะครับเวลาเราสแกนในมือถือข้อมูลมันจะไม่วิ่งนะครับ โอเค อันนี้เราสแกนเสร็จแล้วนะครับ สังเกตนะครับก็คือมันจะขึ้นแถบสีเขียวๆนะครับ ตรงนี้นะครับว่าโอเค ตัวนี้มันสามารถ connect กันแล้วเรียบร้อยนะครับ ขึ้นแถบสีเขียวๆอยู่ตรงนี้เนาะ อัน iPhone นะฮะ connect กันแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็สแกนได้เลยนะครับ ก่อนจะสแกนนะครับ อย่าลืมนะครับมาคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการนะครับ item ขายเนาะ สมมุติว่าเรานะครับทำ master นะฮะสินค้าไว้นะครับ ตามที่บอกไปข้างต้นเนาะว่ามีอะไรบ้างครับ มีบาร์โค้ดมีชื่อสินค้า แล้วก็มีราคาขายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สมมุติว่าเราสแกนมาสักหนึ่งตัวเนาะ หน้าตามันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้นะ เราจะเอาแค่บาร์โค้ดอย่างเดียวก็ได้นะครับ ให้มาเลือกที่ฟอร์มนะครับ บาร์โค้ดอย่างเดียวอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับ หรือถ้าถ้าเราจะเอาบาร์โค้ดด้วยจำนวนชิ้นด้วยนะครับ อยู่ที่เลขห้านะครับ เราก็คือสามารถเลือกที่เลขห้าได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาสแกนนะครับสินค้าของเรานะ ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ อย่างเช่น อันนี้เป็น เอ็น เอ ซี นะครับ ที่ลงทะเบียนไว้ใน Master นะ อ่าแบบนี้นะครับ สแกนเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถใส่จำนวนชิ้นได้นะครับ ว่าเราจะสมมติว่าเราจะขาย สอง ชิ้นนะครับ เราก็เพิ่มจำนวนเป็นสองนะครับ เราก็กดส่งนะครับ มันก็จะวิ่งไปที่อ่าฮะ มันก็จะวิ่งไปที่ Excel ของเราเรียบร้อยนะครับคำนวณเสร็จสรรพให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าอันนี้เราใส่สูตร VLOOKUP ไว้นะครับ แล้วก็ราคาก็คือ VLOOKUP ไว้ แล้วก็นี่ใส่สูตรให้มันคูณกันไว้นะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้สมมุติเป็น เอ็น ซี เนาะ หรือถ้าสมมุติอีกสักตัวหนึ่งเป็นตัวตัวนี้ละกันนะครับ เป็นแอนตาซินนะครับ แอนตาซินเจลนะครับ สมมติว่าสแกน barcode อันนี้สามารถสแกนกลับหัวได้นะ สมมติแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็สามารถสแกนได้เหมือนกันนะฮะ สมมติว่าจำนวน หนึ่ง ชิ้นนะครับ กดส่งนะครับ มันก็จะวิ่งไปละนะครับที่ Excel นะครับ ประมาณนี้นะฮะ หรือเอาอีกสักตัวหนึ่งนะครับ เป็นกลูโคซาละกันนะครับ เราก็กดที่สแกนเนาะ แล้วก็มาที่สแกน barcode ของเรานะครับ อ่า นะครับ สมมุติว่าจำนวน หนึ่ง ชิ้น อ่า เป็น สอง ชิ้นละกัน อ่า เพิ่มเป็น สอง นะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ ข้อมูลมันก็จะวิ่งไปที่ Excel ของเราเลย ตึงนะฮะ เรียบร้อย คำนวณเสร็จสรรพให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คลิปสั้นๆนะครับ ในการแนะนำนะครับ ในการใช้แอปพลิเคชันนะครับ ในการสแกนด้วยมือถือนะครับ เพื่อลิงก์เข้าไปที่ Excel เนาะ สำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ไปยังคนที่ท่านรู้จักเพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆนะครับ และอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ